สวัสดีค่ะ ออมนะคะ หลายๆ คนที่กำลังฝึกวาดรูปน่าจะประสบปัญหาเรื่องการวาดสัดส่วนของคน หรือตัวละครที่เราออกแบบอยู่ วันนี้เราจะมาสอนวาด ANATOMY กันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่นักวาดรูปเขาพกกันก่อนนะคะ เริ่มจากสมุดสเก็ตนะคะ เป็นสิ่งที่คนที่กำลังฝึกวาดรูปต้องมีนะคะ ต่อมาก็จะเป็นดินสอกับยางลบนะคะ ซึ่งดินสอนี่เราจะใช้เป็นดินสอกด หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปเลยค่ะ นี่ราคาประมาณ 40 บาท ต่อมาก็คือยางลบนะคะ ยางลบอันนี้เราใช้มานานแล้ว จะเห็นอยู่ว่ามีร่องรอยการใช้นะคะ ทั้งหมดหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะคะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะก็จะเป็น iPad ค่ะ แล้วก็เมาส์ปากกานะคะ เป็นอุปกรณ์สำหรับงานประเภท digital art คืองานวาดในคอมนะคะ ส่วนสมุดสเก็ตจะเป็นงาน Traditional Art นะคะ จะเป็นวาดบนกระดาษค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาใช้ iPad ในการวาด ANATOMY กันค่ะ ซึ่ง iPad ของเราเป็น iPad รุ่น Air 4 นะคะ 64 จิกนะคะ ก็แอปที่เราใช้จะเป็นแอป Procreate นะคะ แอปนี้เป็นแอปไม่ฟรีนะคะ แอปเสียตังค์ค่ะ ต่อมาเรามาสร้างหน้ากระดาษกันค่ะ ในการวาดสัดส่วนของคนนะคะ อันดับแรกเลย เราต้องเริ่มจากการใช้ การกำหนดรูปเรขาคณิตของแต่ละสัดส่วนนะคะ ประโยชน์ของการกำหนดรูปเรขาคณิตไว้ก่อนนะคะ จะมีส่วนช่วยในการ ร่างตัวละครของเรานะคะ เพราะมันจะทำให้ตัวละครเรา กะสัดส่วนได้แม่นยำมากขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยเราจะวาดวงกลมก่อน นั่นก็คือเป็นส่วนของใบหน้านะคะ ต่อมานะคะเราจะวาดที่ส่วนบนของลำตัวนะคะ ก็คือช่วง อกนะคะถึงเอว แล้วก็วาดสะโพกค่ะ ต่อมาก็ทำการกำหนดส่วนของแขนนะคะ ในการวาดวงกลมไว้3วง ก็คือจะมีหัวไหล่ข้อศอกแล้วก็ข้อมือนะคะ ต่อมาจะเป็นขานะคะ โดยการเราก็ทำเป็นรูปทรงเหมือนเดิมค่ะ รูปทรงเลขาคณิต จะมีการกำหนดวงกลม ของ เข่านะคะ แล้วก็ลากลงมาเป็น ขา แล้วก็จะมีการกำหนดวงกลมเป็นข้อขาด้วยนะคะ แล้วก็ลงมาสุดท้ายคือเท้านะคะ เมื่อเรากำหนดรูปเลขาคณิตเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาก็คือเราสามารถร่าง เส้น เค้าโครงของร่างกายลงไปได้เลยค่ะ ในส่วนของการร่างเส้นนั้น เราจะเร่งสปีดให้เร็วขึ้นนะคะ แต่ไม่เร่งจนมากเกินไป เพราะเดี๋ยวคนดูจะตาลายแล้วงง ค่ะ พอร่างเส้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รูปทรงของตัวคนขึ้นมาค่ะ เป็นแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการร่างรูปทรงของตัวละครไว้ก่อนนะคะ นี่จะเป็นท่ายืนตรง ค่ะ แล้วต่อไปเราจะมีคลิป การวาดตัวละครของเราให้ดูกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ทั้งหมดที่เราสอนไปในคลิปก็เป็นเทคนิคที่เราใช้นะคะ ทุกคนสามารถนำเทคนิคของเราไปประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้นะคะ ถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ